สวัสดีครับผมมาพบกัน อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ช่องไอติมเท้าเทพนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับชวนชม ที่ผมทำไปในคลิปแรกๆวันนี้เราจะพามาติดตาม ชวนชมที่ผมได้ทำรากตะขาบไปนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง ก็ต้องขออภัยในเสียงที่รบกวนด้วยนะครับเพราะวันนี้ถ่ายกันแบบเร็วๆเลยแบบติดถนนเลยทีเดียวครับ ก็ อยากจะบอกว่าเฟลส่วนใหญ่ครับ ก็เหตุผลที่ว่ามันเฟลนั่นคือว่า ต้นไม้ที่ผมได้มานั้นมันเป็น ต้นไม้ที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเป็นต้นไม้ที่แบบ เออ เขาแกนมาครับเลย ไม่เหมาะกับการที่จะทำรากตะขาบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ เขาก็มีติดบ้างนะครับแต่เขาก็ไม่รอบอะครับ เป็นแง่คิดสำหรับเพื่อนๆเลยนะครับว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ต้นไม้ที่สภาพแบบว่า เขาแกนมาหรือว่าเขาขาดสารอาหารมาอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่สมควรที่จะทำรากตะขาบนะครับ ก็นะครับพวกนี้ครับก็หลายๆต้นอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาชมต้นไม้ที่ผมเคยปลูกกันไว้แล้วก็ ทำคลิป เอาไว้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับต้นไม้ที่ผมเคยทำคลิปลงไป ในหลายๆคลิปนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเก่าๆ ก็ต้องฝาก ให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ลาไปกับต้นยักษ์ซาอุต้นนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆที่มาอัปเดต ให้ หลายๆท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ไม้พวกนี้ก็ ครบปีแล้วครับ สามารถเอามา ทำดินใหม่ได้แล้ว รบกวนฝากกดติดตามกด ถูกใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ